สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ในโรงแรมธาราแกรนด์ที่ตั้งอยู่ย่านคลองหนึ่งถนนรังสิตนครนายก โดยโรงแรมจะมีทั้งหมด สาม ตึกด้วยกัน และมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ท่านมากมาย ภายในโรงแรมจะมีห้องอาหารรองรับลูกค้าทุกท่าน โดยมีบริการห้องพักรวมอาหารเช้าแสนอร่อย สิ่งอำนวยความสะดวกให้แขกผู้ใช้บริการ มีทั้งสระน้ำในร่ม ห้องฟิตเนสออกกำลังกายแบบครบครันที่เปิดให้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สามทุ่ม และสปาให้ทุกท่านได้ใช้บริการอย่างทั่วถึงค่ะ ห้องประชุมสัมมนากว้างขวาง รองรับแขกได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ท่าน ไปจนถึง สี่ร้อย ท่าน ทางโรงแรมมีห้องพักหลากหลายประเภทให้ท่านได้เลือกใช้บริการ ตั้งแต่ห้อง Standard ไปจนถึงห้อง Royal Suite ภายในห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน มีบริการ Room Service ภายในห้องพักมีบริการ Wi-Fi ฟรี ให้ทุกท่านรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ให้บรรยากาศที่ผ่อนคลาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนหรือทำงาน พร้อมทั้งบริการทำความสะอาดห้องพักทุกวันค่ะ